สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีกระบะใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับ Isuzu D-Max ปี สองพันสาม นะครับ ใครที่สนใจหากระบะใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ ถูกใจเข้าใจนะครับ ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กระทุ่มแบนนะครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท Isuzu D-Max ปี สองพันสาม นะครับ คันนี้เขาวางเครื่องของ นิสสัน Frontier นะครับ เครื่องดีเซล สองจุดหก เกียร์ธรรมดานะครับ ใครที่อยู่ใกล้นะครับ ถ้าชอบสนใจเข้าใจนะครับ เน้นให้ไปทดลองขับไปดูรถไปดูเล่มดูเอกสารด้วยตัวเองนะครับ รถอยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด เน้นให้ไปเช็คชมดูรถด้วยตัวเอง ห้ามมัดจำ ห้ามโอนจองเด็ดขาดนะครับ ต้องไปดูตัวรถด้วยตัวเองนะครับสำหรับคนที่เข้าใจและกำลังหารถใช้งานนะครับ กระบะแคปนะครับ ใครอยู่ย่านกระทุ่มแบนนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียด ท่านจะขอคลิปขอรูป ขอวิดีโอคอลก็ได้นะครับ เพื่อให้ความมั่นใจนะครับ ก่อนเดินทางนะครับ ว่าเป็นรถจริงมีตัวตนจริงนะครับ ผมเช็คเบื้องต้นก็คือมีคนขายจริงครับ มีประวัติการขายแล้ว แต่ท่านต้องเช็คด้วยตัวเองอีกหนึ่งรอบนะครับ ห้ามโอนจองห้ามมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ยครับเครื่องของนิสสันนะครับ ก็ชมดูได้นะครับเผื่อจะมีคนถูกใจที่สำคัญคือต้องมีความเข้าใจนะครับ กับราคาและสภาพรับได้ก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ มีเอกสารมีเล่มครบนะครับ พร้อมโอนเอกสารครบนะครับ ไปชมเช็ค